อิงฟ้าก็เป็นอิงฟ้าไม่ต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นนะยังไม่จบค่ะ ขอบคุณครับ ไม่ได้นำเสนอข่าวแกนกลับมานำเสนอได้แล้ว ครับก็ตามกฎกติกาครับที่แจ้งไป คนเราก็ทำตามกฎกติกาขอความร่วมมือด้วยนะ เพจที่กลับมานำเสนอได้หรือเพจอะไรก็แล้วแต่ขอความร่วมมือ เมื่อกลางวันพูดไปแล้วแต่อาจจะแบบดีลิททิ้งไปหลายคนตามหา ข้อความที่ผมพูดไม่เจอ เพราะผมดีลิททิ้งไปมันมีเรื่องส่วนตัวที่เราคุยกันเยอะไปไม่อยากจะเอาเก็บไว้ ขอความร่วมมือนะ อย่า มิสแกรนด์ก็คือมิสแกรนด์ ยูนิเวิร์สไทยแลนด์ก็คือยูนิเวิร์สไทยแลนด์อย่าเอาไปรวมกันนะฮะ งดการเปรียบเทียบ นะฮะ งดการทำร้ายจิตใจแล้วก็ ไม่ต้องมาชมว่าเหมือนกันห้ามเอารูป ผู้ชนะอิงฟ้ากับผู้ชนะ อีกเวทีหนึ่ง ชื่อแอนนา มาทำเป็นรูปเหมือนกันแล้วบอกว่าเส้นเรื่องเดียวกันอะไรเดียวกันไม่เอานะ ไม่ต้องไปยุ่งกับน้องไม่ต้องติดแฮชแท็กรวมกันนะครับ ถ้าใครทำแบบนั้น เตือนแล้วนะ เราเตือนก่อนแต่ถ้ายังทำอีกก็ว่ากันไป เพราะเราอยากอยู่แบบสงบเราอยู่ของเรา นะครับ แฟนคลับฝ่ายนู้นชอบด่าเรา เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์อะไรก็ด่าแม้กระทั่งพรีเซนเตอร์ด่าแม้กระทั่ง ผู้สนับสนุนแม้กระทั่งเมเบอรีนยังถูกพวกคุณด่า นู่นนี่นั่นพอตอนนี้จะมาเกาะอิงฟ้าไม่เอา นะฮะขอความร่วมมือด้วยห้าม ต่างคนต่างอยู่ นะครับ ไม่มีการว่าเหมือนกันให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองในเส้นทางของตัวเอง อิงฟ้าผมไม่ได้ขาย story เรื่องความจนน้องไม่เคยเล่าให้ฟังเลยขณะที่อยู่ ในกองแล้วก็สัมภาษณ์ไม่เคยพูดถึงเลย มารู้เอาเมื่อได้รับรางวัลแล้วแล้วก็เขาแวะกลับไปเยี่ยมบ้านถึงรู้ ผมเฟ้นหาผู้ชนะ ไม่ได้ใช้ story ความจนฮะ ใช้ story เส้นเรื่องความสามารถ นะฮะอันนี้เอาให้ชัดเจนนะเพราะเส้นเรื่องความจนเคยใช้แล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วมันไม่ work เพราะว่าโลกาภิวัตน์มันเปลี่ยนคนจะอยู่กับคนหมู่มากได้ต้องมีความสามารถสูง นะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกัน มิได้รังเกียจ ว่า น้องเขาจะมารวมกับอิงฟ้าไม่ได้เหรออะไรเงี้ยไม่ได้รังเกียจแต่ไม่สมควรแล้วก็ไม่ต้องพาดพิงไม่ต้องมาบอกว่าเหมือน ตลอดเวลาดูถูกถากถางแกงถุงเวบ้านนอกเวหมอลำ เวนกน้อย เชยสปอนเซอร์ถูกสปอนเซอร์ราคาแบรนด์ไทย เป็นพรีเซนเตอร์ให้แต่แบรนด์ไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าเอาใครมาให้เหมือนอิงฟ้าเลยดูแกรนให้เป็นแกรนผู้ชนะแกรนไม่เหมือน ผู้ชนะเวทีนั้นแน่นอน เพราะอย่างน้อยเจ้าของเวทีก็หัวใจประชาธิปไตยคนละ system คนละระบบ กรรมการเวทีนั้นก็เป็นกรรมการเวทีนั้นไม่มีทางที่จะมาเลือกให้เหมือนเวทีนี้ ไม่ได้บอกว่าผิดนะฮะ ฟังนะไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่ไม่มีทางว่าจะเหมือนกันได้เพราะรสนิยมต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะฮะต่างคนต่างไปคนละทาง ไม่ต้องมาบอกว่าเหมือนอิงฟ้าไม่ต้องเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน จะเหมือนได้ยังไงล่ะ ว่าอิงฟ้า ว่าผมว่าเวทีว่าสปอนเซอร์ว่าพรีเซนเตอร์ ยังไม่พอยังเชิญกรรมการจอมด่า ไปเป็นกรรมการให้ด่าผมพาดพิงไปถึงอิงฟ้าแล้วตอนนี้จะมาบอกว่า เหมือนอิงฟ้า พอเถอะ ฝากด้อมทุกคนดูแลแกรนและอิงฟ้าด้วยเหมือนกับที่ผมดูแล ไม่อนุญาตให้เอาอิงฟ้าไปเปรียบเทียบกับใคร เวทีใครเวทีมันครับ ถ้าคุณอยากให้ศิลปินคุณดังหรือคนที่คุณรักดังจงอย่าสอนให้เขาเดินตามใคร ไม่ต้องสอนให้เขาเป็นอิงฟ้าหรอกครับสอนให้เขาเป็นเขา แล้วให้เขาพิสูจตัวเองว่าถ้าเป็นเขา เขามีอะไรมาให้สังคม ชอบ จบนะเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือ เมื่อสักครู่ก็ยังเจอเอารูปสองคนไปไว้ด้วยกัน แล้วก็แฮชแท็ก อิงฟ้ามหาชน ไออิงฟ้าวราหะแฮชแท็กมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็แฮชแท็กต่อด้วย ชื่อของผู้ชนะแอนนาอะไรเนี่ยแล้วก็มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ไม่เอานะฮะอย่าไปรวมกันนะฮะ ผมเวที ขนาดนางงามที่ไปประกวดเวทีนั้นแล้วผมยังไม่เอาแล้วเลยคุณคิดดูนี่ผมเนี่ย จะรู้สึกลำบากขนาดไหน ที่จะต้องยอมตัดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าเอามายุ่งกำลังคิดจะตัดอีกว่าถ้า PD จังหวัดไหนไปส่งเวทีนี้ก็มีสิทธิ์พิจารณาได้ถึงการไม่ต่อสัญญาในปีต่อไปกำลังคิดนะไม่ได้ประกาศต้องถามบอร์ด เพราะบริษัทเราจะอยู่ในมหาชนเราต้องถามบอร์ด เพราะตอนนี้เนี่ยผู้เข้าประกวดถ้าไปก็ไม่ต้องกลับ ทีนี้มีบอร์ดท่านหนึ่งเขาชี้ประเด็นขึ้นมาว่าถ้าผู้เข้าประกวดไปแล้วไม่กลับ แล้วถ้า PD เราล่ะ ถ้า PD เราล่ะถ้า PD เราอะ ไปส่งนางงามให้เวทีนั้นแล้ว ยังไงก็น่าคิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวให้บอร์ดเขาโหวตเอาละกันมติเป็นยังไงก็อย่างนั้นยังไม่ได้มีกฎกติกานะยังไม่รู้ เช่น PD จังหวัดนี้ ไปส่งผู้เข้าประกวดเวทีเนี้ยซึ่งนางงามไปประกวดแล้วเราไม่เอาแล้วเนี่ยถ้า PD ส่งไปประกวด PD ส่งใครไปประกวด PD เรามีสิทธิ์ที่จะ drop PD ไหมในปีต่อไปอันนี้ต้องคิด พอดีเขาบรีฟประเด็นขึ้นมา อันนี้นี่แค่พูดให้ฟังนะฮะเพราะว่าเพื่อตัดทุกอย่างไงมันรำคาญเข้าใจไหมมันตัด นี่เพิ่งตัดผู้จัดการกองประกวด สุพรรณบุรีไป เพิ่งตัดไปวันนี้เอง เพิ่งตัดไปวันนี้เองผู้จัดการกองประกวดสุพรรณบุรีเดี๋ยวเขาจะ ไม่คิดเยอะไง เดี๋ยวเขาจะคิดเยอะเพราะว่าผู้จัดการกองประกวดสุพรรณบุรีที่มาเดินกับเราเปิดตัว ไปช่วยเวทีนู้นทำงาน เหมือนเป็น PR หรือเป็นอะไรอะแต่งตัวตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดแล้วมีคนไม่ยอม ก็ส่งข้อมูลมาทาง PR ผมก็ไม่ยอมคุณเต้ย <coughs> เป็นผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีแต่ไปทำงานเป็นล่ำเป็นสันให้กับอีกเวทีหนึ่ง ผมมีภาพมีอะไรทุกอย่างครบใส่ชุดสีดำด้วย เหมือนเป็น คนอะไรเหมือนเป็น อะไรก็ไม่รู้อะเหมือนเป็นทีมอะแต่ว่าเป็นฟรีแลนซ์อะไรก็ไม่รู้อะ วันนี้เพิ่งแจ้งผู้อำนวยการกองประกวดนะฮะว่าให้ cancel การเป็นผู้จัดการคนนี้ออกไป อันนี้คือเคสที่เพิ่งเกิดแต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องภายในขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ เพราะว่าไม่อยากให้เอาเชื้อตรงนั้นมาแปะตรงนี้มาแปะตรงนี้ไปแปะตรงนั้นวุ่นวายรำคาญ ขอบอกตรงๆนะขออยู่ตามลำพังกับแกนพวกแกนแล้วกัน ถ้าใครอยู่กับเราตามลำพังไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราไม่ได้บังคับคุณนะอย่าบอกว่าเราบังคับอย่าบอกว่าเราเผด็จการนะนี่คือธุรกิจ นี่คือบริษัทเอกชนมิใช่กฎระเบียบของรัฐบาล นะฮะไม่ได้ล่วงเกินละเมิดคุณลงทุนด้วยเงินตัวเอง เราจะบอกได้เสมอว่าเราอยากได้คนขับรถเพศอะไรอายุเท่าไหร่ คุณจะมาบอกไม่ได้ว่าอ้าวทำไมอ่ะฉันอายุ6ฉันอายุ70ฉันขับไม่ได้เหรอ ฉันเป็นผู้หญิงฉันขับไม่ได้เหรอทำไมเผด็จการจังอย่าพูดอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ qualification คุณเข้าใจคำนี้ของฝรั่งไหม บริษัทมีสิทธิ์ที่จะออก qualification ไม่ผิด เข้าใจกันคำว่าประชาธิปไตยมันคือเรื่องของรัฐะ และระบอบการปกครอง เข้าใจไหม